โอ้ยทำยังไงดีเราจะโดนจับติดคุกไหมเนี่ย ดันไปผลิตน้ำยาแปลกนั้นขึ้นมา ว่าแต่ว่าเจ้าหนูคนนั้นโดนน้ำยาลาดไปหมดเลยจะเป็นอะไรไหมนะ เฮ้ยเป็นห่วงก็เป็นห่วงแต่กลัวมากกว่า แย่แล้วกลัวจนลิ้นห้อยออกมาเลยอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะเมื่อกี้วิ่งเข้ามาครูใหญ่ก็ดันเห็นซะด้วยแต่ยังไม่ตามมาคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เฮ้ยน่าเป็นห่วงพี่เอกชะมัดเลย ออกไปดูหน่อยดีกว่าไม่รู้เป็นยังไงมั่งป่านเนี่ย ไม่แน่นะร่างพวกนั้นอาจจะหายไปแล้วก็ได้อ้าวแล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนอ่ะ ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก แอบไปเที่ยวไหนหรือเปล่าเนี่ยโหยิ่งมีเรื่องให้คิดเยอะซะด้วยปุ๊กปิ๊กนี่ไม่ได้เรื่องเลยอะ หรือว่า จะไปอยู่บ้านพี่เอกหรือเปล่านะ พี่เอก
เราจะทำยังไงกันดีเนี่ยฮะ
พี่เอก
นั่นน่ะสิทำยังไงกันดีล่ะ
โบ
บ
ปุ๊กปิ๊กอยู่นี่เปล่า
ู บู
อยู่เปล่าก็ไม่รู้อ้าวโอ้โหพี่เอกยังมีหลายคนเหมือนเดิมเลยอะ
ใช่อะดีก็ไม่รู้จะทำไงดีอะพี่ฝน
แล้วคนไหนอ้าวนี่ไงปุ๊กปิ๊กนายไปไหนมาเนี่ย
ก็อยู่นี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงก็พี่ฝน
เอาเหรอ
นอนตื่นช้าปุ๊กปิ๊กเป็นห่วงเลยเดินมาดูพี่เอกก่อนน่ะ
โอ้ฉันขอโทษทีฉันเข้าใจผิด sorry sorry นะ
เออพี่ฝนพี่เอกคิดว่าพี่เอกอะอยากหาวิธีการกลับไปเหมือนเดิมอะมันแยกออกมาเยอะๆอย่างนี้มันไม่ค่อยดีอะ
แล้วต้องทำยังไงอะ
เดี๋ยวลองไปหา ท่านผอ.หรือไม่ก็ไปหาคุณหมอก่อนดีกว่า
แล้วทำไมพี่เอกถึงได้มีหลายคนแบบนี้อ่ะ
ก็ตั้งแต่โดนน้ำยาราดอะแล้วสลึมสลือตื่นขึ้นมาก็มีคนอื่นแยกออกมาจากตัวพี่เอกเต็มไปหมดเลยอะ
อย่างนั้นเหรอ
อืม
แย่จังเลย
ไม่รู้ว่านั้นน้ำยาอะไรกันแน่อะ คราวเนี้ยคนที่รู้อะก็มีแค่ท่านรอง แล้วก็มีผอ.แล้วก็มีคุณหมอเท่านั้นเองอะ
งั้นเอาเป็นว่าเราก็ไปถามคนพวกนั้นก็แล้วกัน
ก็คงต้องอย่างนั้นนะพี่ฝนว่าแต่ว่าถ้าเราเอารถไปคงไม่ได้นะคนเยอะมากเลยอะ
ก็วิ่งไปเหอะ
งั้นเพื่อความรวดเร็วทันใจพี่เอกก็เอาจุกุยานออกมาแล้วกันนะ
เอา จักรยานเหรอ
ใช่
มีหลายคัน
นี่ไง
มีหลายคนโอ้โห
พอไหมอ่ะ
ก็ได้นะ
มาตามมาเร็วทุกคนเดี๋ยวพี่เอกจะรีบปั่นไปก่อนนะ
แล้วทำไมเอาจักรยานคันเล็กให้พี่ฝนน่ะ
ก็เอาคันเล็กไปนั่นแหละไม่เป็นไรจะได้เหมือนกันง่ายดี
อย่างนี้ทุกทีเลย รอด้วย
คุณหมออยู่ไหมนะพี่เอกรีบเดี๋ยวก่อนนะ คุณหมอครับ
รอด้วยชี
คุณหมอ เฮ้ยถึงสักทีคุณหมอครับอ้าวว่ายังไงเหรอ คือว่าผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณหมอนะครับ อ้าวเรื่องอะไรว่ามา เมื่อวานนะครับผมโดนน้ำยาของท่านรองอะครับจากนั้นเนี่ยครับ
กว่าจะมาถึง
ดูด้านหลังนี่ครับ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
อะไรด้านหลัง คือตอนเนี้ยร่างผมอะมันแยกออกมาเป็น10เลยเนี่ยดูดิครับหันไปดูดิ
ไม่รู้ว่าคนไหนเป็นพี่เอกด้วยอะคุณหมอช่วยรักษาให้หน่อยได้ไหมคะ
ฉันน่ะไม่รู้หรอกต้องไปตามหาท่านรองได้ข่าวว่าตอนนี้ครูใหญ่โทรบอกว่าอยู่ที่โรงเรียน โอ้โหกว่าจะวิ่งตามมาทันน่ะปุ๊กปิ๊กวิ่งไม่ทันไงขาสั้นน่ะ
เอาแล้วพี่เอกไม่ได้เอาจักรยานให้ปุ๊กปิ๊กเหรอ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาไปอีกคันนึงแล้วกันนะปุ๊กปิ๊กนะ
ไปเร็วไปเร็วพวกเรา
เอ๊ะค่อยสบายใจหน่อย
นี่แล้วโบ้ไปไหนแล้วอ่ะ
โบเหรอ โบก็ขับอยู่ข้างหลังนี่ไงแต่ว่าซ้อนกันไปหมดเลยอ่ะ
มองไม่เห็นโบ้เลยเนี่ยพี่เอกอย่ามาเบียดพี่ฝนได้ไหมอ่ะ
เออพี่เอกก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันน่ะ
โอ้ยโอ้ยยิ่งปั่นยิ่งปั่นช้าเข้าไปทุกทีขามันยาวแล้วจักรยานมันสั้นนะ
นั่นไงท่านผอ.มาเร็วพี่ฝน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วทุกคนเร็วผอ.ครับท่านผอ.
โอ้ปั่นจนเหนื่อย
อ้าวว่ายังไงคือว่าผมอยากจะสอบถามอะไรหน่อยอะครับ อะไรเหรอปุ๊กปิ๊กอย่าดันพี่เอกดิ
ปุ๊กปิ๊กอยู่เฉยๆหน่อย
ทำไมปุ๊กปิ๊กดื้ออย่างเงี้ยคือท่านรองอยู่ตรงไหนอะครับ ท่านรองเหรอ
ปุ๊กปิ๊ก
เออเขาวิ่งไปทางแถวแถวไอ้เนี่ย
โบมาพอดี
โรงยิมอะนายไปดูดิโรงยิมที่เขาฝึกมวยกันอะ เอางั้นเราไปที่โรงยิมที่ฝึกมวยกันดีกว่าพี่ฝน ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาให้ได้หรือเปล่านะท่านรองครับมาแอบอะไรอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โห พี่ฝนว่าน่าจะเป็นต้นเหตุแล้วล่ะคนเนี้ย
เออหมดสภาพเลยอะคืออย่างนี้นะฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายพวกนายเลยนะ
ถ้ารองผอ.ทำอะไรพี่เอกถึงได้เป็นแบบนี้คะ
ฉันทดลองทางวิทยาศาสตร์แล้วมันเกิดผิดพลาดขึ้นมานะดี
ทดลองทางวิทยาศาสตร์
ใช่
ทดลองอะไรอ่ะ
ทดลองการโคลนร่างของสัตว์ดูอะแต่พอดีอะนายคนที่เขาเข้าไปแล้วไปแย่งกันเลยกลายเป็นทดลองใส่มนุษย์ไปซะด้วย
ฮะ โคลนร่างของสัตว์
เอาเป็นว่าฉันอยากได้สปอร์นะสปอร์ของเห็ดอะนายลองไปหาดูแล้วกันเพราะว่าถ้าไม่ได้เนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงนายจะระเบิดตูมตามเหมือนกบพวกนั้นแน่เลย
ฮะ
ฮะ ฮะผมจะระเบิดกลายเป็นกบงั้นเหรอครับ
มันหมายความว่า รองผอ.เคยทดลองกับกบแล้วกบระเบิดตูมตาม
ใช่ระเบิดหมดเลยเอาอย่างนี้นะนายไปตามหาเห็ดบนภูเขาอะแต่ว่าเห็ดพวกนั้นอะมันสู้กลับด้วยนะ นายสู้แต่มันสู้กลับไปเอาสปอร์มาให้ฉันที
เห็ดสู้กับ
โอ้โหพี่ฝนระวัง ทำไมเห็ดอะไรมันกระเด้งได้ด้วย
พี่ฝนจับไม่ทันน่ะ
ตัวก็ใหญ่ชะมัดเลยอ่ะพี่
จับไม่ไหวอ่ะไม่มีแรงแล้วเมื่อกี้โดนกระแด้งเลือดจะหมดแล้ว
มาเดี๋ยวพี่เอกพางั้นอยู่นี่แล้วกัน ว่าจะพาไปตรงนั้นสักหน่อย
เลือดพี่ฝนจะหมดแล้ว
อ้าวเฮ้ยแย่แล้วมาจากข้างหลังอีกหนึ่งตัวรอแป๊บหนึ่งพี่ฝนโอ้ยโอ้ย เฮ้ยยังไงนี่อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเจ้าเห็ดเจ้าเห็ดนี่โหแล้วคนอื่นกระเด็นไปทางไหนหมดแล้วเนี่ยโอ้ย ไม่ได้การละพี่ฝนโอ้ย
ช่วยด้วย
พี่ฝนมานี่
ช่วยด้วย
แย่แล้วเดี๋ยวพาพี่ฝนไปโรงพยาบาลก่อนโอ้โหทำไมตัวหนักจังเลย
ช่วยด้วย
โอ้ยทำไมตัวหนักแท้โอ้ไม่ไหวแล้ว งั้น
อยู่ดีๆก็ทิ้งเฉยเลย
เดี๋ยวพี่เอกเปลี่ยนเป็นอุ้มเป็นแบกแล้วกันนะ ไปโรงพยาบาลกันพี่ฝน ไปแล้วอย่าหลบเห็ดก่อนโอ้ยโรงพยาบาลหมอไม่อยู่
ช่วยด้วย ไหนบอกไปโรงพยาบาล
หมอไม่อยู่
พามาขอหวยทำไม
ไม่ได้ขอหวยพี่เอกพามาขอพรยังไงซะก็เอาพี่ฝนมารักษาที่นี่ก่อนแล้วกันนะหมอไม่อยู่
มันรักษาได้เหรอ
ได้แป๊บหนึ่งขอพรอ้าว เฮ้ย
เฮ้ย อยู่ดีๆก็ฟื้นคืนชีพมาเฉย อะไรกันเนี่ย แล้วพี่เอกไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรอ่ะ
มาสเตอร์ครับ ผมอะจำได้ว่ามีการสอนให้ทำร่างแยกอะในวิชานินจาผมจะสามารถใช้ร่างแยกในร่างเล็กนี้ได้ไหมครับ นายก็ต้องไปลองดูนะฉันว่าได้ เฮ้ย ยังใช้ได้อยู่แต่ตัวเล็กมาก ทำยังไงดีนะ นินจามอมออย่างพี่เอกจะไม่ยอมแพ้เจ้าเห็ดนี่หรอก
ปล่อย
เฮ้ย
ปล่อย
อย่า
ปล่อย
เข้ามาลุกลานคนถึงในเมืองเลย
ปล่อยอ้ายช่วยด้วยเห็ดบุก
หยุดเดี๋ยวนี้นี่แน่
เห็ดบุกโลก
เฮ้ย ยังใช้ได้อยู่แฮะ
เห็ดบุกโลกช่วยด้วย
เอาละเรามีวิชานินจาเราสามารถสู้กับเห็ดได้แน่นอน ก่อนอื่นต้องขึ้นไปที่ภูเขาก่อน กระโดดลงมาได้ตัวหนึ่ง ข้างบนยังเหลืออยู่อีกกี่ตัวกันนะ
ปล่อย
นั่นไง เจออีกตัวแล้ว
ปล่อย
ต้องจัดการด้วยดาวกระจาย
ปล่อย
นี่
ปล่อย
เดี๋ยวนี่นี่
โอ้โห เห็ดสิ้นชีพไปแล้ว
เรียบร้อย เอาละไปเก็บสปอร์ก่อน ควันลอยขโมงโฉงเฉงเอาละต้องจัดการเห็ดให้หมดทุกตัว
ปล่อย
เพื่อไม่ให้เป็นภัยกับทุกคน
ปล่อย ปล่อย
เจอแล้วเห็ดสีฟ้าต้องรีบฟันแล้วเก็บสปอร์มันมา
ปล่อยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
นี่แน่ นี่เฮ้ยนี่นี่
ปล่อยปล่อยปล่อย
นี่ได้แล้วโอ้โห เก็บเรียบร้อยสปอร์สีเขียวสิ่งนี้สินะที่รองผอ.ต้องการเอาละ มีที่อื่นอีกหรือเปล่า เฮ้ยว่าแต่ว่าพี่เอกคนอื่นๆกระจายหายไปไหนกันหมดแล้วนะเดี๋ยวต้องไปตามหาให้ทั่วเมือง ตรงนี้ยังเหลืออีกไหมนะ แล้วรองผอ.คุณหมอแล้วก็ผอ.หายไปไหนซะแล้วล่ะ เอาเป็นว่าเราเข้าเมืองก่อนดีกว่า
เป็นไงบ้างพี่เ
พี่เอกไปเก็บสปอร์มาได้แล้วพี่ฝน
เก็บมาได้แล้วเหรอสุดยอดไปเลย
ว่าแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไฟดับ
อยู่ดีๆไฟมันก็ดับปุ๊บมาเลยอ่ะเหมือนหม้อแปลงที่ไหนระเบิดอ่ะ
สงสัยจะเพราะพวกเห็ดพวกนั้นแน่นอน คุณหมอท่านรองครับท่านรองจะไปไหนเอ้ยฉันกลัวฉันไม่เอาแล้ว คุณหมอครับท่านรองเขาเป็นอะไรอ่ะ
พี่เอกเร็วๆเข้าเถอะ
เอ้ยฉันกลัวอย่าเข้ามาเห็ดมันใจร้ายมากกระแทกฉันกระเด็นเจ็บก้นกบ
นี่ท่านรองคะพวกเราได้สปอร์ของเห็ดมาแล้วต้องทำยังไงต่อ
โอ้ดีมากเลยงั้นเดี๋ยวฉันจะรีบไปทำยาให้พวกนายนะ มานี่เร็วมานี่เร็วทุกคนพี่เอกรีบพี่เอกอยากกลับร่างเดิมคุณหมอไปด้วยกันดีครับ
โอ๊ยพี่เอก
เอา นี่ยาฉันทำเสร็จแล้ว
เทใส่ตัวแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วใช่แล้วระวังนะถอยออกไป
เฮ้ย
เออ
นี่มันแสงอะไรกันเนี่ย
เออ พี่เอก พี่เอกตื่นเถอะ พี่เอก พี่เอกตื่น เฮ้ยใครมาเรียกพี่เอกอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำไมเสียงแปลกๆคุ้นๆพี่ฝนเหรอ
พี่เอกเป็นไงบ้าง
ทำไมเมื่อกี้พี่เอกได้ยินเหมือนใครเรียก
ใครเรียกพี่ฝนก็เรียกไง
เหรอแต่เสียงมันเป็นแบบเสียงใหญ่ๆอ่ะเอ้ย
คิดมากไปหรือเปล่า
เดี๋ยวนะน่าจะ นั่นไงพี่เอกได้ยินแล้วเสียงเห็ดหรือเปล่านะ
ปล่อย ปล่อย
ยังเหลืออยู่อีกตัวหนึ่งเหรอ
ปล่อย
ท่านลองระวังพี่ฝนระวัง
ปล่อยโอ๊ย
ยังเหลือตัวสุดท้ายอยู่เดี๋ยวพี่เอกจัดการก่อนพี่ฝนระวังนะ
จะสู้เห็ดให้ได้เลยวันเนี้ย
นี่ เรียบร้อยพี่เอกจัดการผ่าเห็ดเรียบร้อยแล้วพี่ฝน
เรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ
ดีนะที่ดาบนินจายังพกอยู่ด้วย
พี่เอกมันเหมือนกับว่าสปอร์เห็ดมันทำให้พวกเรามึนงงอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นผลข้างเคียงนะแย่แล้วทุกคนไปไหนกันหมดละ
โบ
โบ โบ
โบ
เรารีบไปตามที่เหลือกลับมากันดีกว่าโบรอเดี๋ยว
โบใจเย็นๆโบ
พี่เอกมาแล้วพี่เอกหายแล้วนะโบนะ โบ โบ
โบ
โบ เฮ้ยโบเป็นอะไรของโบเนี่ย
โบมาแจ้งตำรวจ เอานี่พวกเธอเล่นอะไรกันอีกแล้วเนี่ยฮะ
ไม่ได้เล่นครับผมไปแก้ปัญหามา ว่าแต่ว่าเหลือใครอยู่ในนี้บ้างอ้าวท่านรอง โอเค ผมหายแล้วนะครับเห็ดผมก็จัดการให้หมดแล้วไม่ต้องกลัวแล้วนะ เหรอก็ดีนะว่าแต่ว่า ฉันจะทำยังไงต่อไปฉันจะโดนจับหรือเปล่า ผมว่าท่านรองไม่น่าจะโดนจับนะครับอันนี้มันเหมือนเป็นอุบัติเหตุกันซะมากกว่า
แต่พี่ฝนคิดว่าท่านรองไม่ควรทำโคลนนิ่งสิ่งมีชีวิตแบบนี้นะคะ
ฉันจะไม่ทำอีกแล้วแหละฉันแค่อยากรู้อยากเห็นน่ะ คุณหมอว่ายังไงครับ ฉันก็ว่าน่าจะไม่ต้องทำแล้วแหละโครงการนี้พับไปดีกว่า
ยกเลิกไปเลยดีกว่าค่ะ
งั้นมานี่กันดีกว่าเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวเองผมหิวแล้วฟื้นขึ้นมาจากไข้แล้วมันรู้สึกหิวข้าว
พี่เอกรองเท้าไม่ใส่เหรอ
อ๋อลืมไปนี่มันชุด ผู้ป่วยนี่นะเดี๋ยวสั่งอะไรกินดีนะเอ้า แย่แล้วลืมไปว่าตังค์หมดอ่ะทุกคน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนจ่ายให้เอง
เอาไม่เป็นไรหรอกฉันเป็นคนทำเรื่องขึ้นมาทั้งหมดฉันจ่ายให้พวกนายเองแล้วกันนะกินไปเลย
อุ้ยงั้นดีเลยค่ะงั้นขอใส่ถุงกลับบ้านด้วยนะคะเจ๊หนูขอสปาเกตตี้3ที่ค่ะ
เออเออเออจ้ะจ้ะ
ไอติมด้วยนะคะ
จ้ะจ้ะเอาอย่างงี้หมอก็ได้กินไปด้วยดิสบายเลย พี่ฝนอร่อยเนาะ
ฮะ อร่อยดีเมื่อกี้ลิ้ลืมไปขอผัดกะเพราด้วยค่ะ
จ้าบ
ใส่ถุงทั้งหมดเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวห่อให้นะครับ
อย่าลืม lobster ด้วยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมพวกนายถึงไม่มารับฉันล่ะเนี่ยทำไมถึงปล่อยให้ฉันอยู่ตรงนี้คนเดียวไอ้เห็ดตัวนั้นดันบัมฉันกระเด็นมาถึงนี่เลย
อย่าพูดมากออกกำลังกายไปร่างกายของเราจะได้แข็งแรง
ช่วยด้วย
กี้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 